สวัสดีค่ะ ชื่อจ่าเอกหญิงอาภากรเดชพงษ์นะคะ อายุ 40 ปี เป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรี สมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ ตำแหน่งรองกรรมการบริหารระดับ Gold ค่ะ ปัจจุบันพี่ซิมรับราชการเป็นทหารนะคะ แต่ว่าข้าราชการค่ะเงินเดือนน้อย พี่ซิมก็เลยหาอาชีพเสริมทำค่ะ เช่น ขายผลไม้ แกะส้มโอขาย ขายเสื้อผ้ามือสองตามตลาดนัด และขายประกันชีวิตค่ะ ส่วนใหญ่เวลาพี่ซิมไปขายประกันชีวิต ลูกค้าจะถามถึงประกันรถยนต์และพรบ จึงทำให้เป็นจุดเริ่มต้นค่ะ ที่พี่ซิมมาศึกษาประกันรถยนต์และพรบค่ะ จากการที่พี่ซิมเคยผ่านการเป็นตัวแทนขายเป็นนายหน้าทำให้พี่ซิมเข้าใจถึงรูปแบบการทำงาน รูปแบบของระบบ MGM ดังนั้นก้าวต่อไปคือรายได้เดือนละเป็นแสนค่ะ พี่ซิมเคยท้อค่ะ ท้อมากๆ บางครั้งพี่ซิมก็อยากจะออกจากวงการนี้นะคะ เพราะว่าเวลาพี่ซิมไปพบลูกค้าเสนอขายเบี้ยประกันค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าไม่ว่างบ้าง ไม่อยู่บ้าง อุ๊ยทำแล้วทำไมมาช้าจัง พี่ซิมก็ไม่ได้สนใจค่ะ เพราะว่าพี่ซิมคิดว่าลูกค้าค่ะมีอีกเยอะ พี่ซิมต้องไปปิดคนนี้ใหม่ให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่พี่ซิมทำศรีกรุงแรกๆค่ะ พี่ซิมขายประกันรถได้ค่าคอม 500-600 บาท พี่ซิมก็ดีใจจะแย่แหละ 500-600 เนี่ยค่ะ พี่ซิมคิดว่าเก็บไว้เป็นค่าขนมลูกค่าน้ำค่าไฟค่ะ ปัจจุบันนี้พี่ซิมมีค่าแนะนำและค่าใช้งาน เฉลี่ยเดือนละ 6-7 หมื่นบาทค่ะ พี่ซิมคิดว่าพี่ซิมและครอบครัวมาไกลมากเลยค่ะ แล้วก็อนาคตข้างหน้า พี่ซิมก็อยากจะมีเงินเก็บหลักล้านกับเขาบ้างค่ะ วันนี้ซิมจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาสมัครเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ ค่าสมัครแค่ 200 บาท แต่ใช้เป็นส่วนลดนี้ได้ตลอดชีพเลย ขายก็ได้สร้างเป็นธุรกิจก็ได้ค่ะ โทรหาซิมได้นะคะ 084-465-1661 หรือ ID Line SIM1881 และมาร่วมทีมกันนะคะ